สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมกับรายการหมากรุกไทยเปิดโลก หวังว่าจะสนุกกับคลิปที่ได้รับชมในวันนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวามาตรฐาน ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมเรียงพลนะครับ สีขาวครับทำการบุกก่อนโดยการทิ่มเบี้ยริมด้านขวาของกระดาน แต่สีแดงครับไม่สนใจครับผมสร้างบ้านให้ขุนต่อไป สีแดงครับเริ่มบุกบ้างโดยการใช้เบี้ยด้านซ้ายของกระดานนะครับทิ่มมาที่ขอไข่ห้า สีขาวนะครับกินโต้ตอบเพื่อไม่ให้ฝั่งซ้ายเป็นเกมปิดจึงเอาเรือมาบุกเพิ่ม ทำให้สีแดงต้องถอยเม็ดลงไปตั้งรับนะครับ จากนั้นสีขาวครับผมทิ่มเบี้ยไปที่คอควายสี่นะครับเพื่อทำการบุกเต็มกำลัง แต่สีแดงนะครับเลือกที่จะกินหลบเบี้ยมาที่เซ็นเตอร์กลางกระดานนะครับ หลังจากตรงนี้นะครับผมเชิญชมคอมโบของสีแดงที่ตีบุกฝั่งสีขาวนะครับ ไม้แรกนะครับผมสีแดงเดินม้ามาล่อให้สีขาวแลกม้า และเป็นการดึงให้เม็ดลงมาเล่นด้านล่าง สีขาวนะครับทิ่มไล่เม็ดแต่จริงๆแล้วสีแดงตั้งใจจะเอาเม็ดเข้ามาบุกไม้สองนะครับผมค่อมโคนค่อมเม็ด ทำให้โดนกินเปิดรุกบังคับจับขุนนะครับแล้วก็เสียโคนไปอีกหนึ่งตัว พอกินตานี้เข้าไปนะครับ เป็นตาที่กินรุกทำให้ต้องจับขุนขึ้นไปที่ตานี้ ฝั่งสีแดงจึงบุกไม้สี่โดยการเอาเบี้ยกินนะครับ เพื่อล่อให้เอาเบี้ยคว่ำเข้าไปกิน ในการบุกไม้ที่ห้าครับผม ยกม้ามาตานี้เป้าหมายน่าจะเป็นจอจานสี่นะครับ สีขาวเอาม้ามาผูกเบี้ย สีแดงจึงเปลี่ยนแผนไปใช้เรือนะครับ หลังจากนั้น สีขาวเดินโคน สีแดงเลยได้รุกตานี้แทนนะครับ การบุกในระลอกนี้ยังไม่จบนะครับผม สีแดงนะ ใช้ม้าไปกินเบี้ยที่เป็นการเปิดรุกนะครับ ทำให้เบี้ยกินม้าไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นก็สามารถเอาม้าหนีไปได้หนึ่งครั้งนะครับ และจบการบุกไม้ห้าโดยการกินสองม้าที่ตานี้นะครับผม ซึ่งในกระดานนี้นะครับผมบอกเลยว่าโยชอบการบุกของสีแดงในตานี้นะครับผม เพราะว่ามันต่อเนื่องแล้วก็ไหลลื่นเป็นธรรมชาติมากนะครับผม ซึ่งทำให้กระดานนี้นะครับผมจบลงอย่างรวดเร็วสำหรับกระดานที่จบลงไปนะครับผมอาจจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ